และอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่สังคมกำลังจับตามอง กรณีหมอบีและวัดพระบาทน้ำพุ กับปัญหาเรื่องเงินบริจาค ซึ่งล่าสุดหมอบีก็ได้เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ แต่กลับไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแม้แต่คำเดียว ท่ามกลางคำถามมากมาย ทั้งเรื่องเงินและเรื่องความสัมพันธ์กับนักร้องสาวออ่าง และในขณะที่หมอบีเลือกที่จะเงียบ รองผู้บังคับการปราบปราม พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่ น่าสนใจและน่าขนลุก โดยเฉพาะประเด็นการนำเงินบริจาคของวัดไปซื้อที่ดิน แต่กลับใช้ชื่อบุคคลอื่น ซึ่งอาจสอดเจตนาไม่สุจริต และถ้าหากตรวจสอบพบความผิดที่ชัดเจน บุคคลนั้นก็จะโดนข้อหาฟอกเงินไปด้วย และที่สำคัญที่สุด ท่านได้ฝากคำเตือนที่คมกริบและน่ากลัวที่สุดไปว่า เงินบุญมันแรง ถ้ายังกอดทรัพย์สินไว้ ความเดือดร้อนอาจไปเยือนได้ ซึ่งนี่คือคำเตือนที่ชัดเจนว่า แม้จะนำทรัพย์สินมาคืนตำรวจก็จะยังคงย้อนกลับไปตรวจสอบอยู่ดีว่า ตอนที่ได้รับมานั้นมันถูกต้องหรือไม่ สำหรับความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ได้มีการวางกรอบการดำเนินงานแล้ว เนื่องจากเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงที่ขยายออกไปหลายประเด็น และเกิดขึ้นมาเป็นเวลานานถึง 6 ปี ตั้งแต่ปี 2562 ซึ่งทางกองปราบจะรับผิดชอบเฉพาะกรณีของหมอบีกับวัดพระบาทน้ำพุเท่านั้น และที่น่าสนใจคือแม้ว่าตอนนี้ วัดพระบาทน้ำพุจะยังไม่ได้มาแจ้งความ แต่ผู้บังคับการกองปราบปรามไม่ได้รอ เพราะว่าท่านมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อความรู้สึกของประชาชนที่บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และอาจเข้าข่ายเป็นอาญาแผ่นดิน จึงได้สั่งการให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน และหากพบว่ามีความผิดก็สามารถแจ้งดำเนินคดีได้เลย ซึ่งเบื้องต้น ประเมินว่าอาจจะเข้าข่ายช่อโกงประชาชนด้วย ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไป และทางตำรวจก็กำลังจะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อทำความจริงให้ปรากฏ และเพื่อปกป้องศรัทธาของประชาชนที่ได้ร่วมกันทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุมาโดยตลอด คุณเชื่อในคำพูดที่ว่าเงินบุญมันแรงหรือไม่ และคุณคิดว่าสุดท้ายแล้ว ความจริงในเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมดหรือเปล่า คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ